ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา จังหวัดบึงกาฬจัดพิธียกเศวตฉัตรเจ็ดชั้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์หลวงพ่อพระสุกพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยล้านช้าง ที่วัดศรีโสภณธรรมทานหรือวัดใต้ตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬพุทธศาสนิกชนร่วมพิธียกสัปตปฎลเศวตฉัตรหรือฉัตรขาวเจ็ดชั้นพร้อมผ้าสบายห่มพระและสังวาลประดับอัญมณีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธโสภณมงคลใต้หรือองค์หลวงพ่อพระสุกพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยล้านช้างปางมารวิชัยเนื้อทองสำริดซึ่งมีพุทธศิลป์งดงามลักษณะเดียวกับองค์หลวงพ่อพระใสพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคายพร้อมถวายเบญจปฎลเศวตฉัตรหรือฉัตรขาวห้าชั้นพร้อมผ้าสบายห่มพระและสังวาลประดับอัญมณีแด่พระพุทธรูปเก่าแก่สมัยล้านช้างที่ประดิษฐานภายในอุโบสถอีกสี่องค์ซึ่งแต่ละองค์ล้วนมีพุทธศิลป์งดงามทั้งสิ้นโดยได้รับความเมตตาจากพระราชภาวนาโสภณหรือหลวงปู่เทพาภูริปัญโญเจ้าอาวาสวัดเซกาเจติยารามพระอารามหลวงเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายสยามเพ็งทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี โดยการถวายเศวตฉัตรดังกล่าวเกิดขึ้นตามโครงการถวายเศวตฉัตรทั่วประเทศหนึ่งร้อยแปดฉัตรซึ่งจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ห้าสิบหกเป็นฉัตรที่หกสิบสามโดยพระราชรัตนวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดกุยบุรีเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานผู้นำบุญคณะศิษย์วัดกุยบุรีและคณะศรัทธาสายบุญต่างๆมีนายจิรชัยมูลทองโร่ยสมาชิกวุฒิสภาเป็นต้นเป็นประธานโครงการฝ่ายฆราวาส สำหรับพระพุทธโสภณมงคลใต้หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อพระสุขมีที่มาจากความผาสุกโดยเชื่อว่าหากใครได้มากราบไหว้จะอยู่เย็นเป็นสุขและมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดและเป็นพระประธานของอุโบสถนอกจากนี้หลวงพ่อพระสุขยังมีตำนานเกี่ยวข้องเป็นพระพุทธรูปสามพี่น้องได้แก่พระสุขพระเสริมและพระใสตามตำนานความเชื่อกล่าวว่าเป็นพระพุทธรูปประจำตัวพระราชธิดาของสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้างซึ่งต่อมาระหว่างการอัญเชิญข้ามลำน้ำโขงแพที่อัญเชิญพระสุขได้แตกออกทำให้พระสุขจมลงไปในลำน้ำโขงเป็นที่สักการะยิ่งของพญานาคและด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระสุขที่แม้จะจมลงไปในลำน้ำโขงแล้วปัจจุบันนี้พุทธศาสนิกชนก็ได้เรียกพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยล้านช้างหลายองค์ว่าพระสุขจึงกลายเป็นความพิเศษประการหนึ่งของพระสุขพระที่เป็นพี่องค์ใหญ่ในบรรดาพระพุทธรูปสามพี่น้อง โดยทางวัดศรีโสภณธรรมทานหรือวัดใต้ได้มีมติเปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้ากราบไหว้สักการะพระพุทธรูปทั้งห้าองค์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ม้วนใหญ่ที่ตรงเนี้ย ใครเก็บสายสิญจน์ไปเอาสายสิญจน์มาให้หน่อย เร็ว เอาชิดคอ เอ็นข้างบน แอบเลย ที่คอให้จบสวยๆอย่างนั้นไม่ได้ สีรอยรอยเราหลายเมื่อ แค่แค่ สวยนะเออ สวยอะไร โอ้ ครบ มาสาธุพร้อมๆกันนะหนึ่งสองสามสาธุสาธุทามิ เอาทีนี้เราก็จะกล่าวคำขอขมากล่าวคำถวายบวงสรวงก็ได้ให้พ่อสามต่อลูกสองสามสาธุสาธุ ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินาติ
เอาเดินอ้อมตามกันมาอย่าเดินสวนทางกัน
ตาเท ปาทากิเน
เอาและจะได้สาธุครับชยโตรอบเดียวหลวงพ่อพอแล้วเดี๋ยวให้กระโปรงขึ้นไปเดี๋ยวอีทมานั่งนี่เดี๋ยวรัตนาพระปริพระ เอานั่งที่นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ครับกลับไปนั่งที่เดี๋ยวจะรัตนาพระปริพระจะเจริญพุทธมนต์ตามสมควรเวลาถ้าเวลาน้อยก็สวดน้อยเวลามากก็สวดมาก แต่ให้จบแค่ห้าโมงนะ กี่โมงแล้วเนี่ยลูกขอสอ สี่ครึ่งพอดีนะ อ่าได้พอดีได้เวลาสวดมนต์พระพอดี นะ เอามานั่งที่ลูกเสร็จแล้วจะได้เริ่มพิธีขั้นต่อไปสุดท้ายนะ เออ เรียกว่าโปรยดอกไม้สมโภชพระลูกสมโภชพิธีสมโภชฉลองเศวตฉัตร เอาคิดว่าราธนาพระ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังภูทมังคลัง วิปติติภาหายะสัพพสัมปติ ขวินาสายะปริตังภูทมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา